สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่ ทั้งหลอน ทั้งสะเทือนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นเรื่องที่ผมไปอ่านเจอมาจากเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่อยู่ชานเมือง บ้านที่ภายนอกดูอบอุ่นสไตล์วินเทจเหมือนบ้านไม้ที่เราเคยเห็นในหนังฝรั่ง บ้านดูเรียบง่ายและน่าอยู่ แต่มันกลับซ่อนบางสิ่งเอาไว้ใต้ผืนไม้ บางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมากี่ปีแล้ว หญิงสาวคนนี้ชื่ออิมอายุ 28 ปี เธอทำงานประจำในเมือง เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เธอเป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาติ หลังจากเหนื่อยกับชีวิตในคอนโดกลางกรุง เธอเลยตัดสินใจย้ายออกมาใช้ชีวิตสงบๆ บ้านที่เธอเลือกเป็นบ้านไม้สองชั้นขนาดเล็กที่รีโนเวทใหม่เรียบร้อย ภายนอกทาสีขาวสะอาด หน้าบ้านมีต้นไม้สองสามต้น แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ทุกอย่างดูเหมาะเจาะทั้งทำเลทั้งราคา เธอบอกว่าที่หลงรักบ้านนี้ เป็นเพราะกลิ่นอายวินเทจที่ทำให้รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปอยู่ในบ้านสมัยเด็ก ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงเพื่อนบ้าน เพราะตัวบ้านอยู่ห่างจากถนนและบ้านแต่ละบ้านก็ห่างกัน เหมือนเป็นโลกเล็ก ๆ ที่เธอสร้างไว้เพื่อพักใจ
แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากย้ายเข้าไปอยู่ คุณอิมเธอก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ มันเริ่มจากเสียงเบาๆอะครับ เสียงที่ฟังดูคล้ายกับเสียงกระซิบลอดขึ้นมาจากพื้นห้องนั่งเล่น ตอนแรก เธอคิดว่าอาจเป็นเสียงหนู เสียงแมว หรืออาจแค่เสียงไม้ลั่นบ้าง เพราะบ้านหลังนี้มันเก่าแล้ว ก็ต้องมีเสียงพวกนี้บ้างเป็นธรรมดา เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และพยายามไม่สนใจ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ตอนที่เธอกำลังจะปิดไฟนอน เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนมากกว่าทุกครั้ง
ช่วยหนูด้วย หนูติดอยู่ข้างล่าง หนูหนาว
ใช่ครับ เสียงนั้นค่อนข้างชัดเจน เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ทุกอย่างรอบข้างเงียบสนิท มันคือเสียงเด็กผู้หญิง ค่อยๆ กระซิบขึ้นมาจากใต้พื้น เธอสะดุ้ง รีบคว้าไฟฉายที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วส่องไปรอบๆ ส่องกวาดไปทางซ้ายทีขวาที สักครู่ เธอส่องไปที่พื้นที่เป็นต้นกำเนิดเสียง แน่นอนครับ สิ่งที่เจอคือความว่างเปล่า เพราะพื้นไม้เหล่านั้นแนบสนิทกันดี ไม่มีทางเข้า ไม่มีช่องเปิด ไม่มีอะไรทั้งนั้น เป็นเพียงพื้นไม้เรียบๆ ที่ปิดสนิท
หลังจากคืนนั้นผ่านไป คุณอิมเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน เธอฝันว่าใต้พื้นไม้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ ตัวซีด ผอมแห้ง พยายามเอื้อมมือขึ้นมาผ่านรอยแยกที่ปิดเกือบสนิท พร้อมเสียงกระซิบที่ฟังแทบไม่ออก ว่าเธอกำลังพูดว่าอะไร ทุกเช้าพอคุณอิมเธอตื่นมา และเธอเดินผ่านพื้นไม้บริเวณนั้น เธอจะรู้สึกได้ว่า บริเวณพื้นไม้ตรงนั้น จะเย็นเฉียบจนผิดสังเกต เย็นเหมือนมีบางอย่างแช่อยู่ใต้พื้นมาตลอดทั้งคืน หนักเข้า บางวันเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็พบกับรอยเท้าเล็กๆ เปียกน้ำเดินวนไปมาหน้าห้องนั่งเล่น เหมือนกับว่ามีใครบางคนขึ้นมาจากใต้ผืน แล้วเดินวนไปมาเงียบๆ จนกระทั่งเธอก็ทนไม่ไหว เธอเลยตัดสินใจ ที่จะไปลองถามเพื่อนบ้านข้างๆ ซึ่งเป็นคุณลุงมีอายุ คุณอิมเธอไม่รู้จะเริ่มถามยังไง ถ้าจะถามตรงๆ เลยว่าเธอเจอผี อาจจะทำให้เพื่อนบ้านตกใจและอาจจะไม่อยากคุยกับเธออีกเลย คุณอิมเธอเลยถามแบบอ้อมๆไปว่า คุณลุงอยู่แถวเนี้ยมานาน คือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ บ้างไหม ชายแก่คนนั้นเงียบไปนานมาก ก็จะพูดแผ่วเบา ถามคุณอิมว่า คุณอิม ได้ยินเสียงกระซิบของเด็กผู้หญิงใช่ไหม คุณอิมเธอนิ่งค้างไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบกลับไปว่า ใช่ค่ะ คุณลุงถอนหายใจและเล่าต่อว่า เมื่อ 10 ปีก่อน บ้านหลังนี้เคยมีเด็กผู้หญิงอาศัยอยู่กับคุณพ่อ วันหนึ่งเธอหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน ตำรวจค้นทั่วบ้านก็ไม่เจออะไร แล้วคุณพ่อซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็ยิมีย้ายออกกลางดึก โดยไม่ทิ้งอะไรไว้เลย
คืนนั้นคุณอิมเธอนอนไม่หลับ เธอเปิดโน้ตบุ๊กค้นหาข่าวเก่าๆในพื้นที่ ในที่สุด เธอก็เจอ มันเป็นข่าวเมื่อ 12 ปีก่อน เด็กหญิงวัย 7 ขวบ หายตัวจากบ้านพักย่านนี้ตอนกลางดึก ตำรวจได้เข้าไปค้นภายในบ้าน ก็ไม่พบร่องรอยการงัดแงะ แต่มีเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องจากในบ้าน เวลาตี 3 ตรง ข่าวนั้นไม่ได้มีคำอธิบาย ไม่มีข้อสรุป แค่ทิ้งไว้เป็นหนึ่งในคดีปริศนาที่ไม่มีวันคลี่คลาย คุณอิมตัดสินใจว่าเธอจะไม่ทนอีกต่อไป เธอเอาอุปกรณ์มาแงะพื้นไม้ตรงจุดที่เสียงนั้นมักดังขึ้น สิ่งที่น่าตกใจคือ ใต้พื้นมันมีโพรงเล็กๆ ลึกแค่พอให้เด็กคนหนึ่งนอนได้ และที่นั่นคุณอิมได้พบตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่ง ผ้าขาดรุ่งริง เปื้อนโคลนแห้ง ข้างๆกันมีเศษกระดูกเล็กๆ ที่ดูยังไงก็ไม่ใช่ของสัตว์ ขณะที่คุณอิมเธอยังตกใจกับสิ่งที่พบเจอ และยังไม่ทันได้ตั้งสติ ก็มีเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้มาจากใต้พื้น มันกระซิบอยู่ข้างหูของเธอ ดังชัดเจน มันคือเสียงของเด็กผู้หญิง แต่เสียงนั้นแหบแห้ง ขอบคุณนะ ที่หาเจอ คุณอิม เธอตกใจสุดขีด ความรู้สึกกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ในคืนนั้นคุณอิมเธอแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเก็บของออกจากบ้านทันที คุณอิมเธอคิดว่าถ้าเธอไม่กลับไปอยู่บ้านหลังนั้นแล้ว เรื่องมันน่าจะจบแล้ว เธอตัดสินใจย้ายไปอยู่คอนโดใหม่ ย้ายไปอีกจังหวัดเลย ลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านหลังนั้นออกไปจากชีวิต แต่มันไม่จบครับ เพราะทุกๆคืนเวลาประมาณตี 3คุณอิม เธอจะยังคงได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงแหบแห้ง กระซิบอยู่ข้างหูเธอ คุณอิมจำได้อย่างชัดเจน เสียงเดียวกับที่เคยได้ยินในบ้านหลังนั้น อยู่ด้วยกันนะ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกเช้า เธอจะพบตุ๊กตาผ้าเก่าๆ ตัวเดิม วางอยู่ปลายเตียงเธอ ทั้งที่เธอไม่เคยเอามันมาด้วย และไม่ว่าเธอจะโยนมันทิ้งไปกี่ครั้งก็ตาม เหมือนบางอย่างยังตามติดอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะย้ายไปไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะปิดไฟหรือเปิดไฟ มันยังคงเฝ้ารอ เฝ้ารอแค่จังหวะที่เธอ จะเผลอหลับลงอีกครั้ง
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวที่ผมได้ไปอ่านเจอในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง เพื่อนๆ มีความเห็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และผมจะไปหาเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีก ขอให้เพื่อนๆ นอนหลับฝันดี ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง